สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือ ต้น กะหล่ำปลีสีม่วงเพื่อนหว่าน น่าจะเป็นเดือนกว่าๆแล้วลองทดลองทดลองหว่านดูเพื่อนขึ้นมาเยอะเลยแต่มีบางต้นที่โดนอะไรไม่รู้ ถอนกินเพื่อนแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะแต่อาทิตย์นี้ เห็นเขาต้นเนี้ยแข็งแรง อันนี้ก็จะเป็นปลูกกระเทียม กระเทียมนี้น้อยจะปลูกไปทั่วค่ะเพราะว่า เขาปลูกง่ายก็เลยจะหวานหวานนะอันนี้ใบสี เหลืองๆยอดปลายแสดงว่าอากาศเขาหนาวแล้วเขาแบบ ทนทานมากเลยเพื่อนแต่แต่ใบอันอันใหม่ที่โผล่ขึ้นมาก็ดูแข็งแรงเขียวดีเพื่อนเห็นไหม ไม่เป็นไรเพราะน้อยปลูกมานี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะเพื่อนกระเทียม แล้วผลผลิตก็ดีมากด้วยเพื่อน อันนี้เป็น คุมที่ปลูก ต้นหอมเพื่อน เปิดดูแล้วยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนเพราะว่าอันนี้น่าจะประมาณสามอาทิตย์แล้วเพื่อนแต่ไม่เห็นเขาไม่เห็น โผล่มาสักต้นเลยเพื่อน อากาศเขายังหนาวอยู่ไงเพื่อนก็เลย อันนี้ คุมไว้ อันนี้รั่วหมดเลยน้ำ น้ำรั่วหมดเลยเพื่อน นี่ก็เป็น นี่ไงไหมต้น ต้นกระหล่ำสีม่วงไงไหมเพื่อนเดี๋ยวให้เขา โตนิดหน่อยแล้วน้องก็จะเก็บ แต่ต้นนี้น่าจะเก็บแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเก็บได้แล้วล่ะเพื่อนเดี๋ยวน้อยเก็บดีกว่าหรือไม่เออเดี๋ยวเก็บดีกว่าต้นนี้ ต้นนี้ เก็บเมื่อวานแล้วเพื่อนเพราะว่า นะ ดูสิ เก็บเก็บดีกว่าเพราะว่า เขาจะได้นี่นะ เอาสักกำหนึ่ง เห็นไหม ดูต้น ได้มากำหนึ่ง อันนี้ก็ต้นเล็กๆอู้ ดูบ้านไหน โอ้แต่นี่เล็กกว่านี้นะยังเก็บ ดูสิเห็นไหม เมื่อวานเก็บ ปลูกอันนี้ปลูก ปลูกเอ่อพาสนิปเพื่อนแต่ยังไม่ขึ้นให้เลยเพื่อน วันนี้หลังจากปิดร้านก็เดินมาสวนเลยเข้าสวน อ้าวหล่น หล่นมากำหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปใส่ถุง อันนี้ก็ปลูก ตรงนี้จะปลูกพาสนิปเพื่อนลองเมื่อวาน เห็นไหมนี่ไงต้นบีรูท ตรงนี้ก็พาสนิปปลูกเมื่อวานแต่ไม่รู้ จะมีอะไรกินหรือเปล่านะเพื่อนเพราะว่า ช่วงนี้ มันหนาวแล้วไม่ค่อยมีอาหารเนาะเขาก็มาหากินตามนี้นี่ใส่ตะข่ายเพื่อน ก็เป็นกระเทียมกระเทียมตรงนี้เห็นไหม กระเทียมเห็นไหมเพื่อน กระเทียมกระเทียมนี้ก็อย่างนี้แหละเห็นไหมใบยอดเป็นสีเหลืองๆแต่เขาไม่เป็นไรนะเพื่อนเพราะว่าต้นใหม่อย่างน้อยอย่างที่น้อยบอก ใบใบเขียว ใบเขียวเขียวใบใหม่มาก็เขียวเพราะว่าไอ้ใบนี้เป็นใบแก่แล้ว ปลูกตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว ต้น แปลงนี้จะเป็นแปลงหลังๆที่ว่าเม็ดไม่ค่อยใหญ่เนาะหัวเขาหัวกระเทียมไม่ค่อยใหญ่น้อยก็เอามาฝังฝังไว้ แต่ก็พอได้กินนะน้อยว่า อันนี้อันนี้เป็นกระเทียมช่วงต้นๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ปลูกเพื่อน อันนี้ก็คุม คุมผักกาดอยู่ในนี้แหละเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนาะเราก็คุมไว้ แต่ถ้าพอ พออากาศดีปั๊บน้อยก็จะ อากาศดีมาน้อยก็จะอันเนี้ย เดี๋ยวนี้ออกดีกว่าเพราะว่าอันนี้ไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าน้อยปลูก นอนนี่ไปไว้ก่อน อากาศดีมาน้อยก็จะเอาออกเพราะว่าผักกาดเขาจะได้โตให้เรา นี่เห็นไหมปลูก ยังไงต้นหอม ต้นหอมที่น้อยปลูกเม็ดปีที่แล้วทีนี้ก็ตัดกินยอดเขาแล้วก็เอามาทำชำไว้อีกจะได้ขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็กระเทียม ปลูกกระเทียม เดี๋ยวน้อยพาไปดู ไอ้ สวนข้างๆที่น้อย เหมาอีกละน้อยนี่ไงตรงนี้เห็นไหม สวนตรงนี้น้อยก็เหมาอีกแล้วนะเห็นไหม ปลูกแบล็คเบอร์รี่ตรงนี้ไปถึงโน่นแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นพวก red currant ตรงนี้จะเป็น red currant แล้วก็ blackcurrant น้อยจะปลูก น้อยก็จะปลูกเนี่ยไปถึงตรงมุมเลย จะเป็นสวนที่น้อย เช่าเขาอีกที่หนึ่งนะคะ ข้างๆกันเพราะว่าสวนนี้ก็ จะเป็นสวนของน้อยอีกที่หนึ่ง เห็นไหม ก็จะปลูก ตรงนี้จะเป็นเขตสระน้ำของน้อยบ่อน้ำเล็กๆนะตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นเขตน้อยก็จะปลูกต้น ต้นนี้ให้เขาเป็นรั้วนะ ไปถึงนู่น แล้วก็จะเป็น นะตรงนี้จะมีพวก บ่อเล็กๆให้ ให้สัตว์เขามาดื่มน้ำนะ น้อยไปแล้วล่ะเพื่อน เพราะว่าเริ่มจะมืดแล้วเนาะ